บรรยากาศ วันพักแรมจ้ะพี่น้อง วันพักผ่อนวันพักแรม แต่ละคนก็สิพักผ่อนตามอัธยาศัย อันนี้ก็ โอ้โห บ้านเมี่ยงเขาพักผ่อน อันนี้ก็ธุรธุรกิจ เดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่หลับบ่นอน สิออกไปทางใดคะ ฮะ สิไปทางใด
รับจอบรับจอบ
รับจอบสิไปทางใดพอเอ้ย
แล้วพญากระพู
พยัคฆภูมิมื้อใดล่ะพอ
ที่ยี่ห้า
ยี่สิบห้า เลยต้องเตรียมไว้แม่นบ่นี่
เออเพียมจะหอดถอย
อันนี้มีเจ้าของแล้วแม่นบ่
นี่แล้ว
มีแล้วออเดอร์บ่
รองยุ่น
ออเดอร์บ่
กับนายกนายกทั้งหลาย
ฮะ ของไผเกาะ
รองยุ่นรองยุ่น
อ๋อ ย่านบ่ทันก็เลยต้อง
รองนายกรองนายกกับนายก
เลยต้องเฮ็ดไว้เขาบ่
ผู้ระบัง เพชรไว้อันเดี๋ยวนี้บุรีรัมย์มันไป
อ่า
แกสิเนี่ยหอด
อ่า นี่แหละ
แต่ว่า
นี่ละพี่น้อง
ไปมันพร้อมจูดโลดนะ ไปคำก็ไม่ได้จูด
อ่าในวันพักแรม
ก็ต้องได้แต่งอีก
อืม